พระวจนะของพระองค์เป็นโคมสำหรับเท้าของข้าพระองค์ และเป็นความสว่างแก่มรรคาของข้าพระองค์ พันธกิจบ้านพระคุณอุปถัมภ์คริสตจักรที่1เวียงพร้าวเลขที่206หมู่1ตำบลเวียงอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่ ขอเชิญคุณผู้ฟังติดตามรับฟังรายการ พระคำนำชีวิต โดยจะนำเสนอบทความหนุนใจและข้อคิดจากหนังสือพลังประจำวัน วันนี้เสนอเรื่อง ไม่ซื่อสัตย์หรือสัตย์ซื่อ สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับ รายการพระคำนำชีวิตได้กลับมาพบกับคุณผู้ฟังอีกเช่นเคยนะครับคุณผู้ฟังครับ ก่อนอื่นผมต้องขออนุญาตที่จะใช้ช่วงนี้นะครับประชาสัมพันธ์ขอบพระคุณคุณผู้ฟังครับที่ได้มีส่วนในการถวายทรัพย์เข้ามาสนับสนุนรายการและพันธกิจโครงการบ้านพระคุณอุปถัมภ์กันเข้ามานะครับขอบำเหน็จพระพรจากองค์พระผู้เป็นเจ้าจงเป็นของท่านและเป็นของครัวเรือนท่านตลอดไปนะครับ คุณผู้ฟังครับและขอประชาสัมพันธ์นะครับถ้าหากว่าคุณผู้ฟังมีความประสงค์อยากจะมีส่วนสนับสนุนพันธกิจโครงการบ้านพระคุณอุปถัมภ์ด้วยการถวายทรัพย์หรือส่งข้าวของเครื่องใช้อุปกรณ์เครื่องเรียนหรือข้าวสารอาหารแห้งต่างๆคุณผู้ฟังก็สามารถที่จะกระทำได้นะครับโดยคุณผู้ฟังสามารถดูที่อยู่ก็ดีดูหมายเลขโทรศัพท์ก็ดีหมายเลขบัญชีก็ดีนะครับได้ที่รายละเอียดของรายการทุกรายการเลยนะครับเมื่อเปิดดู YouTube ก็ดูรายละเอียดของรายการก็จะมีหมายเลขบัญชีต่างๆอยู่ตรงนั้นนะครับหรือว่าถ้าคุณผู้ฟังอยากจะสอบถามข้อมูลอยากจะพูดคุยก็ดูหมายเลขโทรศัพท์ได้ในรายการของเราหรือจะเพิ่ม Line ID ก็อยู่ตรงนั้นด้วยนะครับก็ขอพระเจ้าเมตตาอวยพระพรทุกท่านนะครับที่ได้มีส่วนระลึกถึงรายการนี้ระลึกถึงเด็กๆในโครงการของเราครับ คุณผู้ฟังครับสำหรับพระวจนะธรรมของพระเจ้าที่เรากำลังศึกษาร่วมกันในช่วงนี้นะครับก็เป็นพระธรรมมาลาคีซึ่งก็จะเป็นเรื่องราวในการที่พระเจ้ากำลังให้การหนุนใจเล้าโลมใจ แล้วก็ท้าทายคนอิสราเอลที่เขาได้หลงไปจากทางของพระเจ้าเนื่องด้วยสถานการณ์สภาพแวดล้อมในชีวิตของเขานะครับที่เขาต้องถูกกดดันจากประเทศที่มาครอบครองปกครองเขาซึ่งนั่นก็รวมถึงวัฒนธรรมความเชื่อพระรูปเคารพต่างๆก็เข้ามามีอิทธิพลต่อชีวิตของเขาจึงไม่แปลกใจที่พวกเขาหลงไปจากทางของพระเจ้าเนื่องด้วยเขาได้เห็นวิถีชีวิตเห็นการที่คนต่างด้าวได้มีความเจริญรุ่งเรืองมีความสุขและมีชีวิตที่ดีในการปรนนิบัติพระอื่นๆนะครับทำให้เขาลืมหรืออาจจะให้ความสำคัญในการนมัสการพระเจ้าลดน้อยลงจริยธรรมศีลธรรมความเชื่อและการดำเนินชีวิตในทางของพระเจ้านั้นก็เริ่มลดถอยลงในการที่จะเชื่อฟังตามพระบัญญัติของพระองค์นะครับดังนั้นจึงยิ่งทำให้พวกเขาห่างเหินไปจากพระเจ้าและพระพรที่เขาควรจะได้รับก็ห่างหายขาดหายไปจากชีวิตของพวกเขาครับซึ่งในพระธรรมมาลาคีก็ได้เปิดเผยถึงพระประสงค์ของพระเจ้าว่าพระองค์รอคอยที่อยากจะนำเขากลับคืนดีกลับสู่สภาพดีเหมือนเดิมด้วยความรักที่ไม่สิ้นสุดที่พระองค์ทรงมีต่อพวกเขาขอเพียงแต่พวกเขากลับใจหันจากวิถีชีวิตเดิมๆในการปรนนิบัติพระอื่นๆและวิถีชีวิตในการที่เป็นมลทินต่างๆมาหาพระเจ้าพระเจ้าพร้อมที่จะนำการกลับคืนดีและพระองค์จะประทานผู้ช่วยให้มาช่วยเขาได้รับการปลดปล่อยจากห่วงแห่งความผิดความบาปต่างๆนั้นโดยพระองค์ไม่ได้ติดใจและพระองค์ไม่ได้จดจำความผิดบาปทั้งหมดที่พวกเขาก่อขึ้นแต่พระองค์ให้โอกาสในการที่จะประทานพระพรความหวังใหม่ให้กับเขานะครับ คุณผู้ฟังครับเพื่อเป็นการเตรียมจิตใจของเราทั้งหลายก่อนที่จะศึกษาต่อไปในพระธรรมมาลาคีสำหรับวันนี้นะครับผมจะขอนำพระคำของพระเจ้าจากพระธรรมอิสยาห์ในบทที่11นะครับผมจะขอนำมาอ่านให้คุณผู้ฟังฟังตั้งแต่ข้อ10เป็นต้นไปซึ่งมีเนื้อความดังต่อไปนี้ครับ ในวันนั้นรากแห่งเจสซีซึ่งตั้งขึ้นเป็นเครื่องหมายแก่ชนชาติทั้งหลายจะเป็นที่แสวงหาของบรรดาประชาชาติและที่พำนักของท่านจะรุ่งโรจน์ในวันนั้นองค์พระผู้เป็นเจ้าจะทรงยื่นพระหัตถ์ของพระองค์ออกไปเป็นครั้งที่สองเพื่อจะได้ส่วนชนชาติของพระองค์ที่เหลืออยู่คืนมา เป็นคนเหลือจากอัสซีเรียจากอียิปต์จากปัทโรสจากเอธิโอเปียจากเอลามจากชินาจากฮามัตและแผ่นดินชายทะเล พระองค์จะทรงยกเครื่องหมายนั้นขึ้นให้แก่บรรดาประชาชาติและจะชุมนุมอิสราเอลที่พลัดพรากและรวบรวมยูดาห์ที่กระจัดกระจายจากสี่มุมแห่งแผ่นดินโลก และจะมีถนนหลวงจากอัสซีเรียสำหรับคนที่เหลืออยู่จากชนชาติของพระองค์ดังที่มีอยู่สำหรับอิสราเอลครั้งเมื่อเขาขึ้นมาจากแผ่นดินอียิปต์ คุณผู้ฟังครับในพระวจนะธรรมตอนนี้เป็นสิ่งที่หนุนใจและให้ความหวังใจสำหรับอิสราเอลอย่างมากมายเลยนะครับว่าพระเจ้าจะเตรียมรากหน่อแห่งเจสซีเพื่อที่จะช่วยปลดปล่อยพวกเขาให้พ้นจากสิ่งที่ผูกมัดเขาอยู่ให้เขากลับสู่สภาพดีเหมือนที่พระเจ้าได้ทรงสถาปนาคนอิสราเอลหลังจากที่ออกมาจากอียิปต์ให้เป็นประชากรที่พระองค์ทรงหวงแหนเป็นประชากรที่พระองค์แยกไว้เป็นพิเศษสำหรับจะเป็นพรเพื่อประชาชาติต่อไปนะครับ คุณผู้ฟังครับและพระวจนะธรรมของพระเจ้าที่ผมจะนำมาอ่านให้คุณผู้ฟังฟังร่วมกันในวันนี้นะครับและเราจะนำมาศึกษาด้วยกันมาจากพระธรรมมาลาคีในบทที่3นะครับผมจะนำมาอ่านตั้งแต่ข้อ1จนถึงข้อที่18ครับ พระธรรมมาลาคีบทที่3ข้อ1ถึงข้อ18มีเนื้อความดังต่อไปนี้ครับ พระเจ้าจอมโยธาตรัสว่า ดูเถิดเราส่งทูตของเราไปเพื่อตระเตรียมหนทางไว้ข้างหน้าเรา และพระเจ้าผู้ซึ่งแสวงหานั้นจะเสด็จมาอย่างพระวิหารของพระองค์อย่างกระทันหัน ทูตแห่งพันธสัญญาผู้ซึ่งเจ้าพอใจนั้น ดูเถิดท่านกำลังมาแล้วแต่ใครจะทนอยู่ได้ในวันที่ท่านมา และใครจะยืนมั่นอยู่ได้เมื่อท่านปรากฏตัว เพราะว่าท่านเป็นประดุจไฟถลุงแร่และประดุจสบู่ของช่างซักฟอก ท่านจะนั่งลงอย่างช่างหลอมและช่างถลุงเงิน และท่านจะชำระบุตรหลานของเลวีให้บริสุทธิ์และถลุงเขาอย่างถลุงทองคำและถลุงเงินจนกว่าเขาจะนำเครื่องบูชาอันถูกต้องถวายแด่พระเจ้า แล้วเครื่องบูชาของยูดาห์และเยรูซาเล็มจะเป็นที่พอพระทัยพระเจ้าดังสมัยก่อนและดังในปีที่ล่วงแล้วมา พระเจ้าจอมโยธาตรัสว่า แล้วเราจะมาใกล้เจ้าเพื่อการพิพากษา เราจะเป็นพยานที่รวดเร็วที่กล่าวโทษนักวิทยาคมพวกผิดประเวณีผู้ที่สบถเท็จผู้ที่บีบบังคับลูกจ้างในเรื่องค่าจ้างและแม่ม่ายและลูกกำพร้าพ่อผู้ที่ผลักไสคนต่างด้าวให้ไปเสียและผู้ที่ไม่ยำเกรงเรา เพราะว่าเราคือพระเจ้าไม่มีผันแปร โอบุตรยาโคบเอ๋ยเจ้าทั้งหลายจึงไม่ถูกเผาผลาญหมด เจ้าได้หันเหไปเสียจากกฎเกณฑ์ของเราและมิได้รักษาไว้ตั้งแต่ครั้งสมัยบรรพบุรุษของเจ้า พระเจ้าจอมโยธาตรัสว่า เจ้าจงกลับมาหาเราและเราจะกลับมาหาเจ้าทั้งหลาย แต่เจ้ากล่าวว่า เราทั้งหลายจะกลับมาสถานใด จะช่อพระเจ้าหรือแต่เจ้าทั้งหลายได้ช่อเรา แต่เจ้ากล่าวว่า เราทั้งหลายช่อพระเจ้าอย่างไร ก็ช่อในเรื่องทสางและเครื่องบูชานั่นสิ เจ้าทั้งหลายต้องถูกสาปแช่งด้วยคำสาปแช่งเพราะเจ้าทั้งหลายทั้งชาติช่อเรา พระเจ้าจอมโยธาตรัสว่า จงนำทสางเต็มขนาดมาไว้ในคลังเพื่อว่าจะมีอาหารในนิเวศของเรา จงลองดูเราในเรื่องนี้ดูทีหรือว่า เราจะเปิดหน้าต่างในฟ้าสวรรค์ให้เจ้า และเทพรอย่างล้นไหลมาให้เจ้าหรือไม่ เราจะขนาบตัวที่ทำลายให้แก่เจ้า เพื่อว่ามันจะไม่ทำลายผลแห่งแผ่นดินของเจ้า และผลองุ่นในไร่นาของเจ้าจะไม่ร่วง พระเจ้าจอมโยธาตรัสดังนี้แหละ พระเจ้าจอมโยธาตรัสว่า แล้วประชาชาติทั้งสิ้นจะเรียกเจ้าว่าผู้ที่ได้รับพระพร ด้วยว่าเจ้าจะเป็นแผ่นดินที่น่าพึงใจ พระเจ้าตรัสว่า ถ้อยคำของเจ้านั้นใส่ร้ายเรา เจ้ายังกล่าวว่า เราทั้งหลายได้กล่าวใส่ร้ายพระองค์สถานใด เจ้าได้กล่าวว่าที่จะปรนนิบัติพระเจ้าก็เปล่าประโยชน์ ที่เราจะรักษาพระดำรัสสั่งของพระองค์หรือดำเนินอย่างคนไว้ทุกข์ต่อพระพักตร์พระเจ้าจอมโยธานั้นจะได้ผลดีอันใด บัดนี้เราถือว่าคนอวดดีเป็นคนได้รับพร คนที่ประกอบการอธรรมใช่ว่าจะมั่งคั่งเท่านั้น แต่เมื่อเขาได้ทดลองพระเจ้าแล้วก็ปลอดภัยไป แล้วคนเหล่านั้นที่เกรงกลัวพระเจ้าจึงพูดกันและกัน พระเจ้าทรงฟังและทรงได้ยิน และมีหนังสือม้วนหนึ่งสำหรับบันทึกความจำหน้าพระพักตร์ ได้บันทึกชื่อผู้ที่เกรงกลัวพระเจ้าและที่ตรึกตรองในพระนามของพระองค์ไว้ พระเจ้าจอมโยธาตรัสว่า เขาทั้งหลายจะเป็นคนของเราเป็นกรรมสิทธิพิเศษของเรา ในวันที่เราจะประกอบกิจ และเราจะไว้ชีวิตคนเหล่านั้นดังชายที่ไว้ชีวิตบุตรของเขาผู้ปรนนิบัติเขา แล้วเจ้าจะสังเกตเห็นความแตกต่างระหว่างคนชอบธรรมและคนอธรรม ระหว่างคนที่ปรนนิบัติพระเจ้ากับคนที่ไม่ปรนนิบัติพระองค์ได้อีกครั้งหนึ่ง คุณผู้ฟังครับในพระวจนะธรรมของพระเจ้าที่เราได้อ่านไปในวันนี้นะครับเราจะเห็นว่าพระเจ้าได้กล่าวตำหนิคนอิสราเอลที่กบฏต่อพระเจ้านะครับเครื่องถวายบูชาที่พวกเขานำมาให้พระเจ้านั้นต่ำกว่ามาตรฐานและการนมัสการที่ว่างเปล่า การใช้ชีวิตในการหย่าร้างที่เรียบง่ายเป็นไปตามใจปรารถนาที่พวกเขามีนะครับเขาอยากจะทำอะไรก็ทำเขามีการบูชาเทพเจ้าของคนต่างดาวและตอนนี้พวกเขาก็ล้มเหลวในการถวายนมัสการแด่พระเจ้ากระทำผิดในการถวายแด่พระเจ้าทำไมถึงเป็นอย่างนั้น พวกเขาไม่ได้รับอะไรเลยจากการเชื่อฟังในการปรนนิบัติพระเจ้าอย่างนั้นหรือและทำไมเขาต้องกังวล คุณผู้ฟังครับไม่ใช่เป็นเพียงเท่านั้นแม้ว่าพวกที่กบฏต่อพระเจ้าเขาจะไม่สนใจไม่ได้ใส่ใจในพระพรที่พวกเขาได้รับนั้นก็ตามแต่ว่าก็ยังมีคนส่วนใหญ่ของคนอิสราเอลที่ยังคงสัตย์ซื่อและเป็นผู้ที่มีความประสงค์และรอคอยการช่วยกู้จากองค์พระผู้เป็นเจ้าและพวกเขาก็เป็นประชาชาติที่พระเจ้าแสวงหาเพื่อที่จะอวยพระพรเขาในความสัตย์ซื่อความจงรักภักดีที่เขามีต่อพระองค์พระเจ้าจะนำเขากลับคืนสู่สภาพดี คุณผู้ฟังครับการปรนนิบัติรับใช้พระเจ้าการถวายบูชาแด่พระเจ้าแม้ว่าจะมีความแตกต่างกันอย่างไรก็ตามสิ่งสำคัญที่สุดที่เราจำเป็นต้องยึดถือไว้นั่นก็คือเรื่องของการถวายสิบลดหรือทศางเพราะว่านั่นเป็นจุดเริ่มต้นแห่งการที่เราจะได้รับพระพรและแสดงถึงความสัตย์ซื่อความจงรักภักดีที่เรามีต่อพระเจ้านะครับคุณผู้ฟังครับ ถึงแม้ว่าในพระคริสตธรรมคัมภีร์ไม่ได้มีบันทึกไว้อย่างตรงไปตรงมาอย่างชัดเจนว่าถ้าเราถวายให้กับพระเจ้าแล้วเราจะได้รับการอวยพรในเรื่องหน้าที่การงานการเงินการทองความมั่งคั่งร่ำรวยในชีวิตของเราแบบนั้นก็ตามทีนะครับแต่ว่าการถวายการให้ด้วยใจชื่นชมยินดีนั้นก็เป็นหนทางแห่งพระคุณและจะนำพระพรของพระเจ้ามาสู่ชีวิตของเราด้วยนะครับทั้งนี้เพราะว่าพระเจ้าทรงทอดพระเนตรดูความรักการนมัสการการปรนนิบัติที่มาจากชีวิตของเรานั้นแตกต่างไปจากที่มนุษย์มองนะครับดังนั้นจึงอยากจะหนุนใจเราทั้งหลายว่าเราควรที่จะทบทวนชีวิตของเราว่าเราจะถวายอย่างไรกับองค์พระผู้เป็นเจ้าเราจะปรนนิบัติรับใช้พระองค์อย่างไรเพื่อที่จะเป็นการตอบสนองต่อพระคุณที่เราได้รับจากพระองค์นะครับ คุณผู้ฟังครับทางโครงการพันธกิจบ้านพระคุณอุปถัมภ์คริสตจักรที่1เวียงพร้าวจะขอนำรายการนี้อำลาจากคุณผู้ฟังไปก่อนด้วยเวลาเพียงเท่านี้ครับไว้กลับมาพบกันใหม่ในตอนต่อไป ขอพระเจ้าทรงอวยพระพรคุณผู้ฟังทุกๆท่าน สวัสดีครับ
จงคะนึงเฝ้าคิดถึงความรักดั้งเดิมว่าใครผู้ใดริเริ่ม ต่อเติมให้ชีวิตใหม่ ให้ความหวังความรักและกำลังใจ ด้วยพระคุณยิ่งใหญ่ช่วยไทยจะพ้นราคี ดวงวิญญาณต้องถูกพลานเพราะมารชักจูงเจ้าลืมความรักเรื่องรุ่งมัวแต่มุ่งในทางสังคม ด้วยพระทัยเมตตาสูงส่ง เจ้าอย่าลืมพระองค์ มัวหลงในกลบ่วงมา เดี๋ยวนี้ไม่เหมือนครั้งก่อน มีความรักปลิ้นปล้อน ยอกย้อนไปตามสังคม ลงความชั่วช้าโสมม เจ้ามัวหลงสังคม จึงมีแต่ความเย็นชา จงกลับมาเฝ้าอ้อนวอนองค์พระเยซูพระองค์ทรงเฝ้ารออยู่เอ็นดูด้วยความเมตตา หมู่หัวลงชมเพลินเดินทางชั่วช้า โปรดรีบหวนคืนมาเข้าหาความรักดั้งเดิม เดี๋ยวนี้ไม่เหมือนครั้งก่อน มีความรักปลิ้นปล้อน ยอกย้อนไปตามสังคม ลงความชั่วช้าโสมม เจ้ามัวหลงสังคม จึงมีแต่ความเย็นชา จงกลับมาเฝ้าอ้อนวอนองค์พระเยซู พระองค์ทรงเฝ้ารออยู่ เอ็นดูด้วยความเมตตา มัวหลง ชมเพลินเดินทางชั่วช้า โปรดรีบหวนคืนมา เข้าหาความรักดั้งเดิม